ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ ก็มีโอกาสมาที่วัดพิพัฒน์มงคลสุโขทัยมากราบสักการะขอพรหลวงพ่อทองคำ พาเพื่อนๆมาชมบริเวณวัดกันนะคะสวยงามอลังการ
โอ้ยใหญ่โตมโหฬาร
วัดนี้ใหญ่มากๆ
สวยงาม
กว้างขวาง พอได้เดินข้างในนะคะ มีรถไฟฟ้าบริการ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะค่ะ
เคยมาไหมเนี่ย
อืม
เคยเห็นไหมอย่างเงี้ย
ยัง
น่ะ
ไหนอะ
โอ้
ขึ้นไปสูงเลยฮะ
เดิน
ลานจอดรถ จะไปถูกไหมนะ
ถ
ใหญ่โตมูโหฬาร
ก ถูกสิ มาเราเต็มปันนี้แล้วต้องมาให้ถูกสิ
ค่ะ พาเพื่อนๆมาชมภายในวัดกันนะคะ สวยงามจริงๆ แอดก็มาครั้งแรกเหมือนกัน วันนี้ตรงกับวันเสาร์วันที่ ยี่สิบแปด คนยังไม่ค่อยเยอะ
ตอนนี้เราอยู่หลวงพ่อทองคำนะคะ วันนี้เราจะมากราบนมัสการ หลวงพ่อทองคำเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายถ่ายวิดีโอแป๊บนึง
ที่หอพระทองคำได้เลยก็ขอเรียนเชิญ ในนามที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ส่งมารับทุกท่านที่หอพระ ทองคำแห่งนี้แล้ว ขอเรียนเชิญทุกท่าน เข้ามารับพร ที่พัดมงคลแห่งนี้ให้การคำแนะนำท่าน ติดต่อขอใช้บริการรถไฟฟ้าทางวัด ติดต่อขอใช้ บริการรถไฟฟ้าทางวัด พระมงคลแห่งนี้ ได้เลยก็ขอเรียนเชิญ ท่านใดที่เดินทางมาถึงแล้ว ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้ามารับพร ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้ามารับบารมี เข้ามารับยาทิพย์ เข้ามารับยาธรรมกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อครูบา ขอเรียนเชิญทุกท่าน ที่หอพระ ทองคำได้เลยก็ขอเรียนเชิญ จะร่วมทำบุญถวายกระเบื้องหลังคา จะร่วมทำบุญ อุปถัมภ์ในการสร้างวัด ปูติตัวนอนก็ขอเรียนเชิญทุกท่าน ร่วมทำบุญถวาย ได้เลยนะที่จุดกองบริการประชาสัมพันธ์ ได้เลยขอเรียนเชิญ
รักษาสุขภาพให้ดี ไม่ทำลายด้วยการกินเหล้า เสพสิ่งเสพติด เที่ยวเตร่ดึกๆดื่นๆและให้นำร่างกายนี้ ไปประกอบความชั่ว เช่นฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ เสพชู้ อันเป็นการทำลายชีวิต ความกตัญญูจะเป็นอย่างไร ในการสร้างความดี การที่คนเรา
มาถึงแล้ว ขอเรียนเชิญทุกท่าน
อันนี้ด้านในค่ะ เรามากราบไหว้ หลวงพ่อทองคำกัน วันนี้คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ
คุณทุกท่าน ท่านที่เดินทางมาถึงแล้ว ขอเรียนเชิญทุกท่านที่เดินทางมาถึง เข้ามารับพรและบารมีธรรม เข้ามารับยาทิพย์ เข้ามารับยาธรรมจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ผู้ติดตามมงคล สถานที่ขอเรียนเชิญทุกท่าน อยู่ด้านซ้ายของพระ ทองคำได้เลยก็ขอเรียนเชิญ ซึ่งขณะนี้ เวลานี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ข้างในสวยงามมากๆ เพื่อนๆ
ได้ให้พระ ที่ได้หอพระพุทธสมบัติ ที่หอพระทองคำนี้แล้ว ขอเรียนเชิญทุกท่านสักการะพร ขอเรียนเชิญทุกท่านสักการะบารมี สักการะบารมีรับยาทานและพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เรียนเชิญทุกท่านที่หอพระ ทองคำได้เลยก็ขอเรียนเชิญ หรือวันนี้ที่เดินทางมาถึงแล้ว มีความประสงค์สนใจจะร่วมทำบุญ ถวายที่ดินดินถมที่ ถวายประทำในการสร้างวัด ปูที่ตัวนอนบริเวณลานเทพลานธรรม บุญลานปัญญาณวัดพิพัฒน์มงคลแห่งนี้ สักตารางวาหนึ่งตารางวาละหนึ่งร้อยบาท ขอเรียนเชิญทุกท่าน ร่วมทำบุญถวาย ที่ได้เลยนะที่เป็นกองอำนวยการ ปัญญาสัมมาพระ
嗯，
ที่พระองค์คนแห่งนี้ ได้เลยก็ขอเรียนเชิญ
那是那这
สักการะทุกท่านที่เดินทางมาถึงแล้ว
变鬼，那鬼门鬼门的树，
จะร่วมทำบุญก็เรียนเชิญทุกท่าน
新的树，但是这个就是用了。
ชื่อกันนะ กับคุณ ละเอียดและครอบครัวทำบุญถวาย ที่ดินดินของที่ทำบุญถวาย ประธรรมในการสร้างวัด สติตัวนอนบริเวณลานที่ปราณธรรม การบุญลานปัญญาและพิวัฒน์มงคลหนึ่งนี้หนึ่งร้อยบาท ขออนุโมทนาบุญของคุณเสกสรรและครอบครัว ทำบุญถวายที่ดินดินทมที่
ไอ้
ทำบุญถวายประธรรมในการสร้างวัด
ฮะ ฮะ
ปูติจวนอนบริเวณลานที่ปราณธรรม
มี
การโบราณปัญญาวัดพิพัฒน์องค์คนแห่งนี้ หนึ่งร้อยบาท คุณวัชรพลและครอบครัว ปูติจวนอนบริเวณลานที่ปราณธรรม การโบราณปัญญาวัดพิพัฒน์มงคลแห่งนี้หนึ่งร้อยบาท คุณจิรวัฒน์และครอบครัว
ถอดรองเท้าด้วย
ทำบุญถวายที่ดินดิน รับขอรับบารมีรับยาทิพย์ เขารับยาธรรมกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เรียนเชิญทุกท่านที่หอพระ ทองคำได้เลยก็ขอเรียนเชิญ ท่านที่เดินทางมาถึง
เอ๊ะ
นี้
ตอนแรกเราจะเดินตรงไหนวะงง
ใครมีความประสงค์สนใจ
ตอนแรกเราจะเดินตรงไหนป๋าบอกให้เดินตรงนี้ก่อน
อยู่ที่จวนนอนบริเวณลานเทพลานธรรม ลานบุญลานปัญญาขอเรียนเชิญทุกท่าน ร่วมทำบุญถวายได้เลยนะที่จุดกองบริการ ประชาสัมพันธ์วัดพิพัฒน์มงคลแห่งนี้
ไปไหน
ได้เลยก็ขอเรียนเชิญ
ฮะ
ท่านใดที่เดินทางมาถึง วันนี้จะร่วมทำบุญ ถวายถนนหนทาง ก็เรียนเชิญทุกท่านร่วมทำบุญถวาย ได้เลยนะที่จุดกองบริการประชาสัมพันธ์วัด พิพัฒน์มงคลได้เลย ขอเรียนเชิญ เรียนเชิญทุกท่านที่ได้เดินทางมาถึง เข้ามารับพรรับบารมีธรรม เข้ามารับยานทิพย์รับยานธรรมกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ขอเรียนเชิญทุกท่าน ที่ด้านในหอพระทองคำได้เลยก็ขอเรียนเชิญ
นี่เมื่อกี้เราเข้าไปแล้วไงเมื่อกี้เราเข้าไปแล้วเนาะ
วันนี้ท่านเดินทางมาถึงแล้ว
อืม
มีความประสงค์สนใจที่จะเป็นเจ้าภาพ
ป๊าหนูยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยอ่ะ
ถวายกระเบื้องมุงหลังคา
ยังไม่ได้ถ่ายเลย
ร่วมทำบุญต่างๆกับทางวัด
กลับไง ตอนเออเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปก่อนแป๊บนึง
พิพัฒน์มงคลแห่งนี้ก็ขอเรียนเชิญทุกท่าน
ทำบุญหรือยัง
ร่วมทำบุญถวายได้เลยนะที่จุดกองในการ
ป๊า ทำบุญยังไง
ประชาสัมพันธ์วัดพิพัฒน์มงคลแห่งนี้
ใส่ใส่เท่าไหร่ ใส่ตรงไหน
ได้เลยก็ขอเรียนเชิญ
เขาเขียนด้วยปะ อ่า นี่สวยมากเลย
ท่านสาธุชนทุกท่าน
เนี่ย มาดูหน่อยนะ
ที่ได้เดินทางมาถึงแล้ว ร่วมอารามวัดพิพัฒน์มงคลแห่งนี้ทุกท่าน ก็เรียนเชิญทุกท่านที่ได้เดินทางมาถึง เข้ามารับพรและบารมีธรรม เข้ามารับยานทิพย์ เข้ามารับยานธรรมกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ก็เรียนเชิญทุกท่านที่หอพระ
ทำบุญค่ะ
ทองคำได้เลยก็ขอเรียนเชิญ คณะท่านสาธุชน